ไอติมไข่ผักนะคะมีมีวิตามินเยอะนะอยู่หน้าสนาวิสหมแล้วแลวมันมีแบบว่าที่หมดอายุนาน่นี้ไหมคะตอนนี้ยังไม่มีอีก่กิด้วยคะหนึ่งค่ะใช่คะแ่ผ่มาทั้งหมดให้บริษัทใข่ผัก นะอ่าไม่ใช่มีไอติมขไข่แ่ะได้มาแล้วอันนี้สองอันใช่ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวหมดก่อนพีดได้ค่ะเดี๋ยวได้ค่ะอันนี้อไอติมฟรีดได้ไข่เปล่าอลองชิมอืมเบียดเป็นไอติมกะทิทกท็จะหวานหวานหน่อยอ um ไอติมกะทิอ๋อไอติมมันนีชุถ่ายรูปได้เลย